ตาติดมาหมนาะพี่นนอมีทาไม่ได้ทาไมไม่ทั้งใดเลยมีน้ำเหลืองบอโอ้ยคนนะแต่ว่าเจ้าเป็นไปเอกมอลำัมหรือลัมไปฟังได้ด้วยนะแ่ว่าเจ้าลำก็เป็นหรืลัมไปฟังมึงด้วยนะโอ้ยจะเมีนขาดก็บอกว่าขวันหรืท่านอ่ะ อเจ้าดังได้เดียนดี้าไม่มีลูกใครนะนี่ฮาร้าน่อยโอ้ร้านร้านเจ้ายพอดแล้วนต ตาติดมาำไมเนาะีินเนาะมีทาไม่ได้าไม่ไม่ทั้งใดเลยไม่รู้แก่งให้เิ่งนะโอ๋จะไปจากเห้นเนาะจะเห้นสะบกคองเขาเนี่ยโอ้อยอดเตี้แก่เบิดบยอ้อยเนี่ยเขากอนไม่ไปเงินวอ้อยอดเฮตี้จะมีลูกเสื่มาเอสยหมาอีกเลย มยังเลกม่านะเปยังรเกมานะเรล็กึงกับเรีกสองยีกับเลกสองในรอะไรแล้วไม่งแกตัวบ้างไหม